สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับ เอาดิ
จัดดิ
วันนี้เราจะไปไหนกันดีครับ
วันนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีงบประมาณน้อยแต่ว่าชอบเที่ยวนะครับเราจะมารีวิวสายการทัวร์หนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะครับกำลังจะออกเดินทางไปที่แม่สะเรียงนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับ
เราจะไปทำอะไรที่แม่ฮ่องสอนครับ
เราจะมีกิจกรรมปลูกป่าเล็กน้อยๆกับทำโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ว่าระหว่างเราลองรีวิว รถทัวร์ดีกว่าสำหรับคนที่ต้องการเดินทางนะครับ ก็จากกรุงเทพไปแม่ฮ่องสอนเราใช้เวลาประมาณ 12 ชั่วโมง
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับ
ตอนนี้ 5 โมงครึ่งครับ
เราคาดว่าจะถึงที่นู่นประมาณ
6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
ที่แม่สะเรียง ครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราจะให้ดูสภาพรถคร่าวๆนะครับ
นี่คือสภาพเบาะนะครับที่เรามี นี่คือหมอนนะครับ ปรับได้ปรับได้นะครับ
แต่ไม่ถอยนะครับ
อันนี้หยาบปะครับเนี่ย
ไม่อยากครับ
18 บวกหรือเปล่า
ข้างล่างมีที่ชาร์จแบต
นี่ มีที่ชาร์จแบตนะครับด้านล่าง
ด้านล่างมีที่ชาร์จแบตเห็นไหมครับ
ตรงนี้นะครับ สำหรับ iPhone และ Samsung เราชาร์จได้หมด
แล้ว Oppo ครับ
Oppo ยังไม่เข้าโฆษณาครับตัวนี้ โอเค ก็
ก็
หลังจากที่เราขึ้นรถมานะครับ สิ่งแรกที่เขาจะแจก ก็คือ 1ผ้าห่มนะครับ
ผ้าห่ม
2คือ น้ำเปล่าหนึ่ง
และถุงนะครับ ถุงไม่มี
ถุงใส่ผ้าห่มมา
ถุงไว้อ้วก
อ๋ออย่าอ้วกสิครับ ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกพรำๆก็เดี๋ยว
พร้อม
ระหว่างทางนี้เขาก็จะแวะให้เรากินข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาจะมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์ระหว่างทางหรือเปล่า
ได้ครับและอย่าลืมติดตามนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราพักเบรกนะครับ
อ้าว เรื่องวิดีโออ่ะ
นะ ใช่ไหมน้องไว
ตอนนี้เรากำลังพักเบรกนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ
ซึ่งเร็วกว่าครั้งที่แล้วที่ผมมานะ
มันใช่เวลากินข้าวไหมนะ
ดูอาหารของเรานะครับ
ตอนนี้เรากำลังบังคับทีมงานของเราให้ถ่ายวิดีโอพร้อมกับเรา เพื่อการรีวิวอาหาร ก็อย่างที่เห็นนะครับ อาหารเติมได้ไม่จำกัดนะครับ มีทั้งราดหน้าข้าวแกงแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
แต่อร่อยไหมไม่รู้นะ
จริงๆมีข้าวต้มด้วย แต่ว่าเราไม่ได้
ไม่มี
ไม่มีวันนี้หมด
วันนี้หมดค่ะ
ก็อย่างที่เห็นนะ ก็อันนี้เป็นหน้าตาของราดหน้านะครับ
โอ้พี่เผ็ดมาก
ราดหน้าธรรมดาเป็นราดหน้าไก่
เกาเหลาค่ะเกาเหลา
แล้วเกาเหลาก็มี นี่ก็เป็นข้าวแกงนะครับ ก็กินได้ ตอนนี้เรากำลัง <laughs> ขณะที่ผมกำลังหิวนะแล้วก็เขาก็ถ่ายวิดีโอ
ดูสิเสียจริตหมดเลย
โอเคนะครับ เราว่ากันใหม่ตอนที่ไปถึง เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนยังไม่ทันนะ ครับ ตอนนี้เราก็ นำทุกท่านมาถึง
แม่เสลียง
แม่เสลียงเรียบร้อยแล้ว
แบบงง
มึนๆนิดหน่อยกำหนดการเดิมว่าน่าถึง6 โมงแต่ด้วยความเร็วด้วยความโล่งของรถและถนน ตอนนี้เรามาถึงตอนประมาณเกือบตี 5นะครับ
มาถึงตั้งตี 4แล้วจริงๆ
แล้วเราไปทำอะไรอยู่
แปรงฟันอาบน้ำ
อ๋อ
ล้างหน้า
ครับผม เราจะไปไหนกันต่อนะ
เดี๋ยวเรารอรถแล้ว
โอเค เดี๋ยวรอรถก่อนนะครับเดี๋ยว
เราเป็นคนดีมาก่อนเวลา
จะพาไปต่อ
2 ชั่วโมง
ก็ ไม่มีอะไรครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าเรามาถึงเช้า ผมก็เลยไปเดินหาตลาดเล่น ช้อปปิ้งตลาด แม่สะเรียงนิดนึง ก็เดินมาระยะทางประมาณ เกือบเกือบกิโล เจอเขาตั้งของขายเดี๋ยวเราไปดูกันช้อปปิ้งกันว่า ของที่นี่เป็นไงบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าผมคิดว่าน่า